เปิดตัวหวานใจคนใหม่มิวกี้ไปรยา รักสุลักษณ์ มิสแกรนด์สุราษฎร์ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาได้มากพอสมควรค่ะ สำหรับการเปิดตัวคนรักใหม่ของมิวกี้ไปรยา ยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง โดยครั้งนี้เธอสานสัมพันธ์ในแบบรักไร้เพศ ไร้นิยาม กับสาวสวยนางหนึ่ง บอกเลยค่ะว่าแฟนคลับไม่ต้องจับจิ้น เพราะคบกันจริงๆ โมเมนต์ชวนฝันฟาดกระจุยกระจาย ซึ่งก็มีหลายคนสงสัยว่าสาวเท่สายคูลคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงมีใบหน้าโฉบเฉี่ยว ทั้งสวยทั้งหล่อในคนคนเดียวกัน วันนี้เราจะพามารู้จักกับรักสุลักษณ์สิริภัทรพงศ์ ซึ่งประวัติของเธอคนนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ โดยรักสุลักษณ์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี เธอคือสาวงามผู้คว้ามงกุฎมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าของสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบแปด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร จบการศึกษาที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นสาวสวยสง่าที่มีแฟนคลับติดตามความคูลเป็นจำนวนมาก ด้วยความที่เธอมีเอกลักษณ์โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใคร อีกทั้งเธอยังได้ร่วมเดินพาเหรดในเทศกาลไพรด์อีกด้วย ซึ่งก็เป็นการประกาศไปในตัวว่าเธอสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศค่ะ ล่าสุดรักสุลักษณ์ก็ได้จัดงานแฟนมีตติ้งสุด exclusive ครั้งแรก หลังแจ้งเกิดจากเวทีมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี จนกลายเป็นปาปีขวัญใจชาวด้อม มีแฟนคลับติดตามทั่วประเทศ ส่งให้แฮชแท็กแรงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลยทีเดียวค่ะ